สวัสดีครับพี่ๆน้องๆก่อนอื่นวันนี้เนาะ สวัสดีปีใหม่กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอให้พี่ๆน้องๆผมทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ สิ่งที่ตั้งใจไว้โดยเฉพาะหุ่นเนี่ยต้อง firm กันให้ได้นะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงและให้ได้หุ่นดังที่ตั้งใจกันทุกๆคนนะครับ ไม่ได้ทำกันมาหลายวันแล้วคลิปนี้วันนี้ปีใหม่ยังมีพี่น้องหลายคนยังอยากให้พี่ยอด ทำคลิปแนวคนเล่นใหม่เลยพี่ไม่ต้องทำแบบพี่เล่นแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการเริ่มฝึกคุกเข่าแต่อย่าคิดว่าผมสอนเนาะหลายๆคนก็เริ่มดีกันแล้วนะครับแต่หลายๆคนส่งคลิปให้ผม ก็ยังมีใช้ก้นดึงกลับกันเนาะแต่ไม่ค่อยๆปรับค่อยๆปรับนะครับ มา เนาะผมบอกแล้วนะครับว่า เวลาเล่นเนาะอย่าไปส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมจะไม่ยื่นแขนตึงแล้วผมจะงอแขนนิดนึงจับลูกกลิ้งสบายๆครับ เนาะแล้วเวลาเนี่ยเหมือนเรายืดตัวรอไปแล้วอย่างเงี้ย
ปวดนี่ไงเจ็บไปอะไรได้
พอเราทิ้งหน้าขาทิ้งก้นลงไปนะครับมันก็ลงแล้วเนาะลูกกลิ้งมันก็ไหลแล้วพอเราหนักเรากำมือครับ เราหนักเรากำมือแต่ถ้าเราไม่ใหม่ปุ๊บเราหนักปุ๊บเราดึงกลับก็ได้นะครับใหม่ๆพอหนัก ไปให้มันหนักแล้วเราก็ดึงกลับนะครับ เนาะทิ้งก้นทิ้งหน้าขานะครับหลายคนยังไม่ทิ้งก้นไม่ทิ้งหน้าขาลงไป เห็นแต่ลูกกลิ้งไปแบบเนี้ยก้นมันโด่งแล้วมันไม่โดนแล้วมันก็เจ็บแขนเนาะเราอย่าไปโฟกัสที่ต้นแขนมากมายครับ เราสบายสบายจับสบายสบายเลยแล้วเราก็ทิ้ง หน้าขาทิ้งก้นลงไปนะครับอย่างเงี้ยพอเราหนักเราก็ดึงกลับมา แต่พอเราเริ่มแข็งแล้ว พอเราหนักเราฝืนไปสักครึ่งล้อหรือล้อหนึ่งเนาะให้กล้ามเนื้อเราเริ่ม พัฒนาครับเริ่มแข็งแรงเราก็จะลงได้เยอะหลายคนยังมีแบบนี้นะ ผมพยายามให้เห็นนะ พอกลิ้งไปเนี่ย แล้วใช้ก้นดึงเนี่ย ค่อยๆปรับนะครับไม่เอาไม่ต้องไปก้นดึง ไม่ต้องไปเขม่าท้องนะครับเราเล่นใหม่ๆเราใช้แขนเลยพอเราใช้แขนดึงกลับเนี่ยแล้วตัวมันก็ดึงตาม เนาะใหม่ๆใช้แขนนำก่อนเวลากลับแล้วตัวดึงแต่พอเราแข็งแล้วเนี่ยเราโฟกัสอยู่ที่ ลำตัวกับแขนครับ50-50เนาะ นะครับมาทีนี้มาแนวเล่นคนใหม่เลยเนาะผมจะเล่นแบบคนใหม่เลย นะครับ
ปีนี้ไม่ค่อยดีเว้ยไอ้เหี้ยเศรษฐกิจไม่ดี
ทำไม อ้าวไม่ได้เจ๊เอี้ยวเหรอ
ได้น้อย
ตอนนี้นะครับแนวคนใหม่เดี๋ยวเรามาแนวฝึกยืน เนาะหลายๆคนก็เล่นพัฒนากันขึ้นเยอะแล้วแทบจะไม่อยากจะสอนกันแล้วเนาะน้องบงน้องบอม นะครับ น้องปุ๊ก ส่งคลิปกันให้ดูทุกวันเลยจริงๆอยากจะเอาคลิปมาตัดต่อนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะ เล่นเองหรือ สัก5 นาทีหรือจะจนจบหรือจะเอาคลิปน้องๆมาต่อกันดี นะครับ เวลาแนวฝึกยืนนะครับหลายคนบอกไม่ได้สักที ถ่างขาเท่าที่เราถนัดเลยครับ ไม่ต้องตามผมเลยว่าไอพี่ยอดเขาฝึกเขา ถ่างขนาดนี้เราเอาสรีระเราไปเกณฑ์นะครับ สรีระคนความสามารถคนไม่เหมือนกันเนาะ นะครับเวลาเราเข็นเนี่ย ผมพยายามให้เห็นนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยพอหนักเราก็ดึงกลับครับเราฝึกใหม่ๆอ่ะ เนาะ เราหนักเราก็ดึงกลับ นะครับพอเราหนักมันโดนนะมันไม่ใช่ไม่โดนนะครับมันจะบิดช่วงนี้ให้เราเลยเนี่ยบริเวณสะดือเนี่ย เนาะ พออย่าง 2-3 วันแรกเนี่ยเราหนักเราดึงกลับนะครับ พอสัก 3-4 วันเนี่ย จากอย่างเงี้ยเราเริ่มหนักแล้วเราฝืนสักครึ่งรอบล้อหรือล้อหนึ่งเนาะแล้วเราก็ดึง
แม่กำลังนั่นมาอะไรวะเนี่ย แล้วเตี้ยไหม
นะครับ
ที่ตั้งอยู่หน้าอะไรอ่ะ ไม่ใช่กุ้งเหรอ
ผมดีใจมากพี่น้องหลายคนส่งคลิปไม่ว่าจะในไลน์
เอาไปหมดแล้วมั้ง
ในเฟซในเมสเสจให้ผมเนาะ และหลายๆคนก็มาอยู่ใน เพจกล้ามกระป๋องกันเยอะมาเป็นพี่เป็นน้องกันเยอะมากตอนนี้ส่งคลิปให้ผมกันประจำเลย นะครับ ด้วยปีใหม่ก็อยากจะทำแนวแบบ
เออ
คนใหม่ๆเล่นกันเนาะ เดี๋ยวทีนี้มาดูแนวผมเล่นสัก2เซตก็น่าจะได้เนาะสัก 7-8 นาที เหนือสิ่งอื่นใดจากใจครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้ความรักความเมตตาผมเนาะ ช่องนี้คือช่องของพี่น้องทุกคนครับผมมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงของพี่ๆน้องๆหลายคนนะครับ
นั่นแบบเป็นยังไง
เหนือสิ่งอื่นใดมีความสุขเวลาส่งคลิปให้ผมดู เปลี่ยนแปลงกันนี่ผมโคตรมีความสุขใจเลยครับ
เรา
มาแนวผมเล่นสัก 2-3 เซตนะครับแนวคนใหม่ทำให้แล้วเนาะ มาเลย วันนี้เล่นล้อเล็ก หลายคนก็ยังถามพี่ยอดล้อเล็กล้อเดี่ยวล้อคู่ ผมบอกเลยครับมันอยู่ที่ใจเราเท่านั้นนะถ้าเราตั้งใจเล่นนะมันเหมือนกันหมดอะ เนาะแต่ส่วนตัวจริงๆผมชอบเล่นล้อใหญ่มากกว่านะ คือผมฝึกมาแบบนั้นไงพอเล่นล้อเล็กผมไม่ค่อยชอบยิ่งล้อคู่เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่นแต่ว่า ล้อคู่เวลาฝึกยืนมันง่ายถามว่า ล้อเดี่ยวมันยากกว่าเยอะไหมก็ผมบอกครับถ้าเราลงแบบว่าแค่เราหนักเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นหรอกแต่ใหม่ๆเลยเราจะเอาฝืนเนี่ยโอกาสพลิกมีเยอะนะครับทีนี้มาแนวผมเล่นเลย ผมเล่นได้หมดนะครับล้อเล็กล้อใหญ่มันอยู่ที่เราโฟกัสมากกว่าแต่ล้อเล็กเนี่ยมันจะกินกำลังแขน ผมยอมรับเลย
ไอ้ปู
มาจัดเลยครับ
ปูให้แบงค์พัน เออปูให้แบงค์พัน ไปเยี่ยมมาเขียไปให้เอ ไปเยี่ยม ไปให้เอ เขาบอกปูให้แบงค์พันซื้อกับข้าว เอาลูกกิ้ง
โอ้โหเดี๋ยวแม่ตายสองตัวเลย
เรื่องอะไรที่จะใส่บอกด้วยบายไม่เห็นนะ โอ้ อะไรเนี่ย ให้มันไป ให้มันไป
โอ้ย
มีงูลูกไปเลี้ยงเพื่อนเนี่ยไปทำแดดบ้านเพื่อนนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมา โอ้ยหลายคนพี่ยอดเล่นเซตละกี่ทีเล่นกี่เซต ทุกเซตอัดให้หมดครับ อ๋อ วันนี้เซตแรกได้น้อยกว่าปกติ พูดแล้วมันเหนื่อย ครับเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่บอกครับ ถ้าเราตั้งใจเอาชนะใจตัวเองผมเชื่อทุกคนทำได้หลายๆคนเปลี่ยนแปลงกันเนาะ น้องแมนคุณยอด นี่นาริสนี่พี่ชุนนี่ขอเอ่ยหน่อยพี่ดงพี่เด็กก็ดูดีแล้วพี่เอ็ม นะครับ จริงๆผู้หญิงก็มีเยอะนะอย่างพี่ก้งพี่กล้วยมีความสุขกับการเล่นกันมากมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลง นะครับ น้องบอมนี่เอาไปยันออสเตรเลียเลยนะ
เอาหนักวะเนี่ย
บอกสาวออสเตรเลียหลงรักลูกกลิ้งพี่ยอดมาก โอ้ยมันไกลกูพูดเหนื่อยชิบหายเลยขิม มึงขยับมาใกล้ๆกูหน่อยได้ไหม
อ๋อก็มันเล่นมันไม่ถึง
นี่ผมต้องตะโกนพูดเลยนะเนี่ยลูกสาวมันไม่รู้มันจะยืนหนีไปไหนกลัวโควิดไงก็ไม่รู้
ก็คลิปมันเป็นแนวนอนพอเข้าไปใกล้มันเต็มตัวเกินมันไม่เห็น
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
หนาวเหรอครับ
เอ้ย
หนาว
เออ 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 เอ้ย
ไอ้นั่นอะไรอะกับข้าวไม่ได้ไปอุ่น
เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ยมาวันนี้โชว์ลูกสาวหน่อยไปเล่นโชว์เซตหนึ่งเนี่ย
ไม่
ไปเล่นเซตหนึ่งเร็ว เอ้า12 นาทีแล้วมึงก็ไม่บอกมานี่เด้ ถือก่อน โอ้เลยยาวเลย นะครับเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณทุกกำลังใจและฝากไลค์ฝากแชร์ผมด้วยเนาะ ข้างหลังนี่ พี่ๆน้องๆไปอยู่ในเพจกันเยอะรู้สึกจะดูใน YouTube กันน้อยลง ฝากด้วยครับจะได้มีกำลังใจทำ ดีไม่ดีไม่รู้แต่แบบบ้านๆไม่เน้นอาหารเสริม นะครับ กินอาหารบ้านๆเนาะเหนือสิ่งอื่นใดจับมือและเปิดไปด้วยกันใจครับใจ สวัสดีครับผม